พอเลือกตั้งจบแล้วนี่ก็หนีไม่พ้นเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจับมือกัน วันนี้นะท่านผู้ชมอย่าไปฟังโพล เพราะมันมีหลายเจ้าเหลือเกินเจ้านั้นก็โพลตัวเองออกเจ้านี้ไปจ้างโพลทำเจ้านี้เอาโพลแม้กระทั่งไทยรัฐก็มีโพลมติชนก็มีโพล ที่นี่ห้ามทำโพล ทุกคนบอกว่าภูมิใจไทยมาที่หนึ่งเคยคิดลงมาว่าสมมุติว่าเกมมันพลิกแล้วเพื่อไทยเสือกมาอันดับหนึ่งอ่ะแล้วไงอ่ะ ภูมิใจไทยก็ต้องมาร่วมมือเพื่อไทยใช่ไหม ก็กลายเป็นภูมิใจไทยบวกเพื่อไทย บวกพรรคกล้าธรรมเพราะพรรคของร้อยเอกธรรมนัสนั้นเขาไม่ยุ่งกับใคร ประชาชนผมตัดฟันธงทิ้งไม่ได้เลยพรรคประชาชน ยังเป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่ต่อเหมือนเดิม ผมอาจจะผิดก็ได้นะท่านผู้ชม อย่าโกรธผมแฟนพรรคส้ม ผมอาจจะผิด แต่ผมคิดว่าไม่ถึงร้อย ผมคิดว่าประชาชนจะได้ไม่ถึงร้อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสูตรจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ผมพูดได้ทันทีแล้วออกมาเรียบร้อยนะ ไม่ภูมิใจไทยจัดตั้งก็ต้องมีเพื่อไทยแล้วก็มีกล้าธรรมส่วนที่เหลือเป็นพรรคองค์ประกอบเข้ามาเสริมหรือถ้าภูมิถ้าเพื่อไทยมาก็ต้องเอาภูมิใจไทยเข้ามาร่วมแล้วก็มีกล้าธรรมเข้ามาร่วม ไม่มีประชาธิปัตย์แน่นอนเพราะว่าคุณ อภิสิทธิ์ฟันธงมาเรียบร้อยนั่นเอง ผมเห็นใจคุณอภิสิทธิ์นะหกสิบเอ็ดแล้วนะยังไม่เข้าใจสัจธรรมของชีวิต ยังหลงตัวเองอยู่คุณอภิสิทธิ์คุณไม่ใช่เทพ พรรคคุณก็ไม่ใช่เทพพรรคคุณเนี่ยคนระยำระยำระยำนี่อยู่เยอะนะไม่ใช่ไม่น้อยนะ คุณจะไปหลงตัวคุณเอง และอดีตที่คุณและพรรคประชาธิปัตย์ทำร้ายประเทศไทยมานี่มันมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดผมขี้เกียจพูดช่างมัน เดี๋ยวก็จะมี ไอ โอ ของคุณคือเดี๋ยวนี้ทุกคนมี ไอ โอ หมดแล้วนะ ทีม ไอ โอ ทุกคน มีที่เดียวที่ไม่มี ไอ โอ ก็คือว่าคุยทุกเรื่องสนธิเรามีแต่ เอฟ ซี ที่ยืนหยัดกับเรามาฟังผมมาเป็นยี่สิบปี เข้าร่วมชุมนุมกับผมที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่สะพานมัฆวาน ยาวมาจนถึงวันนี้ พวกผมไม่มี ไอ โอ พวกผมมีแต่ เอฟ ซี จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสูตรที่ผมให้ไปสามพรรคเนี่ย จดใส่กระดาษได้เลย ไม่ผิดไปจากนี้ คนที่จะช้ำใจที่สุดคือพรรคประชาชน ทำไมพรรคประชาชนถึงเดือดร้อนวันนี้คุณชัยธวัฒน์ออกมาโต้เรื่องคำพูดของน้องชูวิทย์เขามันกระเทือนใจ เพราะมันจริง เพราะมันจริงมันเลยกระเทือนใจ จริงๆแล้วเนี่ย ให้ตายเนี่ยหัวหน้าพรรคในในเท้งเนี่ยต้องลาออกเพราะว่าพรรคคุณนี่เทาเต็มไปหมดเลย คุณบอกว่าอ๋อรู้รู้เรียบร้อยแล้วนะให้ปลดแล้วไม่ให้ลงแล้วทำไมคุณไม่ตรวจสอบก่อนเข้าวะ คุณชอบให้ให้ไอ้ลูกพรรคของคุณขี้แตกกลางกางเกงแล้วคุณบอกว่าไอ้นี่เหม็นออกไปอย่าอย่าเข้ามาร่วมกินข้าวด้วยทำไมคุณไม่ถามมาให้มึงท้องไส้เป็นยังไงขอตัวหน่อยชอบนะ พรรคเราไม่รู้เรื่องโน่นนี่นั่นอย่าไปประมาทเพื่อไทยอาจจะมาที่หนึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่กลายเป็นความหวังละของพวกสมาชิกพรรคเพื่อไทย ที่กำลังหดหู่ หดเหี่ยวเพราะว่าจุลพันธ์ไม่มีบารมีพอความรู้ตัวเองมีน้อยแต่ว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนนี้เนี่ย ถ้าความถึงความนิ่งความใจเย็นเขาไม่ต่างกว่าสุภจีนะ สังเกตสิ เวลาเขาอยู่บนเวทีเขาพูดจาอธิบายโน่นนี่นะเขาไม่ก้าวร้าวแต่เขาพูดด้วยหลักการและพูดด้วยเหตุผลท่านผู้ชมครับ ไอ้คนจะหาเรื่องผมอย่าเพิ่งหาเรื่องผมหาว่าผมยืนข้างพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ ผมมาวิเคราะห์การเมืองให้ฟังว่าข้อเท็จจริงมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทใจ อย่าไปประหลาดใจผมพูดตรงนี้เลยนะผมไม่เชื่อโพลไหนทั้งสิ้นละ ผมเชื่อความรู้สึกผมละ เชื่อความรู้สึกผมท่านผู้ชมครับ